วัดพระธรรมกาย สร้างแรงบันดาลใจให้ฉันสร้างความดีได้อย่างไร ดิฉันได้มาลองปฏิบัติธรรมตามคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูแม่ใหญ่ ที่ท่านเมตตาสอนให้เราปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าสันติสุขภายใน และแผ่ขยายมาสู่ภายนอก ให้โลกเราเนี่ยสว่างไปด้วยธรรมะ และให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกมีจิตใจที่มีเมตตาต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน ท่านสอนให้เรารู้จักการรักษาศีล ทำสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็ให้เราเป็นคนที่ไม่เอาเรื่องใคร ให้เราได้รู้จักการใช้ชีวิตประจำวัน รู้จักการใช้ชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ให้มันถูกต้องล่องรอยตามความเป็นจริง และยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมากมายแค่ไหน ที่มันมากระทบกับเรา ถ้าเรามาปฏิบัติธรรม ก็จะทำให้เรามีสติ มีความอดทน แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับปัญหาที่มันมากระทบในชีวิตของเราในแต่ละวันได้ค่ะ และดิฉันก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยของเราเองก็ตามนะคะ มาลองปฏิบัติธรรมดูค่ะ จิตใจของเราจะสงบเย็นขึ้นมากค่ะ และก็นี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันได้สร้างบารมีสร้างบุญ สะสมบุญ ปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็ครูบาอาจารย์ของวัดพระธรรมกายโทชีค่ะ ดิฉันกราบขอบพระคุณคณะครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เมตตาสอนทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ